เป็นจังได้ต๊บบอบาดนี่มนุษย์ธร,รมเอ้ยลาวนอกออกมาตอกหน้าเพชรประกายในสถานะสายเลือดลาวโดยแท้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสม,สม่าเที่ยวนะคะเพชรประกายหรือที่ทุกคนรู้จักในนามของมนุษย์ธรรมออกมาต่อว่าด่าทอสาวบีซี่ที่ทำแบบนี้ ก็คงอยากมีแสงให้ภาครัฐเห็นจะได้มีความดีความชอบมนุษย์ถ้มปกป้องภาครัฐสุดชีวิตไม่แปลกหรอกเพราะเป็นแกวด้วยกันอยากเข้าไปมีส่วนร่วมกับ,บรัฐว่างั้นเถอะมนุษย์ถ้ำเคยเป็นคนของภาครัฐแต่ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยอ่าก็เลยมาขอแสงหน่อยแต่แต่แต ผิดคาดโดนสาวบีตอกกลับหน้าหงายชนิดที่หมอไม่รับเย็บเลยทีเดียวละ่ะแอดมินมีคลิปทั้งสองคนให้ได้รับชมรับรองงานนี้มนุษย์ถ้ำต้องกินน้ำใบบัวบกเป็นเดือนกว่าจะหายช้ำก่อนไปรับชมคลิปฝากกดเลิฟก,กดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆก,ก,ก,กำลังใจ ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะขอเขาซื้อนาฮาว่าตามคําทีว่ามาเนาะดังข้อบที่พวกเขาข้นสองคนเนี่ยเนาะกว่าวเนาะพวกขาก็คิดว่าจะบอกออกมาว่าแล้วก็แท็กเด็กดันเนาะเพราะว่าเห็นเพิ่อนว่าบางอันพวกเขาก็เออโอเคเห็นดีสมเซยแต่ว่าบางข้อมูลกะเกินเอาประวัติศาสตร์มาว่าเอาขนาคน้ำมันยกเอาปัญหา ในบ้านเมืองที่ทุกประเทศทุกมุมโลกทุกบริบทในการใส่สวิตมันก็ต้องมีปัญหากนอยจ่แล้วบว่มีศาสตร์ใดบ้านใดเมืองใดจะบบมีการอ่อนด้อยด้อยบ่เขาใจว่าบ้านไม่นี่เมืองนี่คณะทุกคนจะอยู่ความกันใน,นานะคนเล่าเนาะเพราะว่าพวกทานสองคนนี่ว่าว่าคนเล่าเนาะคนเล่าเกียวกับโต้ปลาขายเองออก คนเล่ามันต้องกินหอมดอกจำปาเ,าเข่าเหนียวเพยงล่าเสียงแค้นและมีวัฒนธรรมและมีสิิงที่ดีงามคือความละเอียดอ่อนคือการเอาน้อมต่มตอโตคนล่าบัว่วาผักกลางผักเนื้อผักไตทานที่เบ้ามาเนาะเอาหูบขณะการนำไปเปรียบเทียบไปว่าว่าคำตำหนิติเตือนคำบ้าคำว่าทานเอ้ย เจ้าอันเฮ็ดเวียกฤสังก,คก,กดด็คือว่าก็เดียกกระดอแท้คือว่ายิ่งใหญ่แต่คือว่าหู้ไปเบิดเจ้าอันเฮ็ดอีสังวิชาสะพอ่อจอดเขาให้เงินมาเปิดซองยูทูปใหม่มาเปิดซองติ๊กตอกให้เพราะมีะไรายได้ยึงยึงยึงยีลาอีนางน้องคนงามอยาเกินที่ลาอยาเกินที่มันเกิน อย่าเอาอารมณ์ไปกระแทกบ้านเฮาเมืองเฮาที่ละบ้านเฮาเมืองเฮาไอ้เพิ่นได้ลูกเอ้ยอ้ยเพิ่นขอเทษดเถือนหนองเด้ออ้ายเพิ่นได้มีสติเด้อหล่ะเด้อ่อยคิดว่าสิบบวาถึงเจ้าจะดีนะการที่จะเอาสัมพันธ์ทำไมตีการที่จะเอาความละเอียดอ่อนระวังศาต์บ้านเมืองมาว้านำกันนี่มันส่งผลเสียไปเบิดคนผูกเขามีคมรู้เขาบอกว,าาวา่าเขาบอกเอ่ยเขาบ่ปาก เจ้าไปหรับพีพ่ซอบเวียกกิซัง่อวบ่เขาใจเจ้าละคนเลา่าบ่มีเพว้าแต่ตน,นี่แหละคนจังซเสีหละเว้านดิเตือนสติพวกเจ้านะ่ะอย่ากเกินตีเจ้ากันอย่าลืมหมอเขาหนึ่งเตล่อยา่าลืมคนเป็นเลา่าที่อีสั่งพากันบาแบบเพื่อนใจไปเลยบัดเนี่ยคอยในพี่น้องเจ้าทางควมเป็นคนควมเป็นเลา่า แต่ว่าขอเห็นพวกเจ้าออกมาว่าเนี่ยโอนนะักแบ่งแยกว,ว่าไปเลยน้ำต่วมทงพักลัดนะคนสองศาสนะ์ผู้ใหญ่เพิ่นมีหูมีตาโมเมนต์ว่ามีแต่ปากว,าว่าคือพวกเจ้านะอย่าเกินที่หล่าอย่าเกินอย่าเกิน อย่าไปซุ่มไฟใส่ล่าอย่าไปซุ่มไฟอย่าไปเอาฟืนหยัดใส่ใจเย็นๆพวกเจ้าทั้งสองใจเย็นเดอ้อคอยเคยว่าเขาพวกเจ้าร้ายคั้งแล้วแต่เคยตอบเคยโต้กับมาแล้วอายเขาเจ้ามาว่าวคอยต้องมาเตือนมาตัวเดียวกันแหละเจ้ากับข่อยนะโบตางกันดอกบ้านนี่เมืองนี่เนดะิบนพังใส่แห่แผ่ใส่เบื่อละตั้งสติเ้อ พวกเจ้าทั้งสองทานเด้อเอาแต่เด้อข้อหนึ่งค่อยกับเจ้าบแมนญาติกันนะเจ้าบแมนเชื่อสายญาติในร่องกับค่อยนะค่อยเป็นคนลาวเต่เจ้าเป็นแก้วเจ้าเป็นลาวแดงซะนั่นแล้วเกี้ยวกันเลยเด้อนะจะเอาไปค่อยไปในวงการพวกเจ้านะค่อยสิ่งที่ก้อยเบ้าค่อยทักกว้งหรือค่อยเอามานําเสนอข้อใดที่เจ้าเห็นบ้ามันบดถึกต้องมันโอเวอร์กันไปเจ้าหยิบข้อนั้นขึ้นมานะเอาเป็นข้อครอบ่ะอัน การนํำอันพักรัฐถะนะมันมีภัยแต่ต้องได้แม่นบอกทุกมื่นในเขาเอื่อมละอาเล้วโลกทั้งโลกนีเขาเอื่อมละอาเล้วผู้นำตีเฮ็ดอย่างบ่เป็นสร้างอย่างบบเป็นให้กับประชาชนนี่นะสร้างได้แต่เรื่องเดียวสร้างนี่นะเฮ็ดหาเองพอทานกับกู้ยืมทุกมื่อนี่ถ้าเกิดแบบประชาซนอยู่ในประเทศเขาเบ้าได้เขาเอ้ยว่าเบ้าได้ทักท่วงได้ที่โกเกิดผูกขึ้นมาคือดอกเฮ็ดนี่บอกนะคนลาว k อยากเว้า ตุยไปละหันทั้งประเทศทั้งพื้นแผ่น,นดินหันนะอีอย่างคือเจ้ายัางอองมาสมเซยสมเซยนี่เจ้าเท่าสำเน่ละบลา,าสุดท้ายแล้วเว้าเรื่องถนนหัวทางเนี่ยทางมันอันเป็นคุมเป็นโบขิ้ฟุน้นคี้ฟันฟ้นง่ายอยู่นั่นนะเอาสักเรื่องหนึ่งในเท่านะะได้ยยก็เอิ้นเท่ากับโลกกะลาลายนะรัฐบาลเงื้อเงือกขานาะดีแต่เหล่าแดงคือพวกแก้วละสมเซยนะบ่ สร้างหูเฮ็ดทุ่สาหู้แต่ขายเพื่อนแผ่นดินกินมันเป็นบนผังจะแห่แบใส่หรือของค่อยกระแทะอยู่ในนั้นฉะนั้นเราค่อยควรจะเว้าเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเกิดขึ้นบ่แม่นติบ้าเอาแต่สมเสอ,อยยางบ้าอ่ะเนาะเราแดงเขาจะบ้าสมเซยอ,อันนี้เนี่ยเรื่องจริงพวกมนุษย์ท่านจบจากถ้ำเม่ยงายในส้นหลายแต่หู้แต่สมเสยผูหู้สวัสโลกภายนอกค่ะนะเ <c oughs> ขาอยากให้ประเทศพัฒนาเขาจึงเอาความจริงคือมาเว้าอันที่เขา อันใดที่เขาเติมแต่งแสงเสริมเข้ามาถ้าเจ้าเห็นมันบัทึกต้องยกขึ้นมาเป็นข้อข้อตั้งต่อต่อมาไม่ไม่กับเพชรประกายเพราะมีคนที่ตามเนีจจ่ยอาจารย์เพชรประกายเจ้าเป็นไยัยต้องให้เจ้ามาที่เตือนซะบ่ะน่ะคนรุ่นใหม่เขายังให้มีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นคนรุ่นใหม่จึงลุกขึ้นมาเพื่อยังห้องซิทนะทุกประเทศเขาลุกขึ้นมานยังห้องซิททั้งนั้นเห็นเขากวงกินทั้งเพื่อนแผ่นดินเอาตตัตเลขกออกมาเออเห็นคนเช่อเกิงเท่านั้นตื้อเท่านี้ตื้อในแค่นั้นแค่นี้พุ่น นะและก็เลีวหายไปเล่นของกันน้อยให้คนอื่นเบิงนะ่ะตลกนะ่ะสูนะ่ะตลกแหงเท่าซ้ำเจ้ากวนเฮ็ดหนังเพื่อลูกเพื่อหลานเนี่ยนะยู่หงแต่บ้าสมเซยหลายห้าง,งาเงาตะอยู่ในประเทศน้ำนันชีเดือน้อดนอะนาคตข้างหน้านะ่ะอีกบวกจะปีนึงงจะง้อยจะตุยไปเล่นคิดบอกว่าเขาจะได้ยู่กินดีคือที่เป็นยูกสุงม,มือนี่นะอนาคตมันไปข้างหน้าหมุนไปข้างหน้าเท่า พัฒนานะย่างซาคือเต้านี่นะซาตอื่นเขาพัฒนาสี่สิบเก้าปีเบื้องตีล่ละเบื้องประเทศเขาตีเขาพัฒนาสี่สิบเก้าปีมาเพิ่มกับเราหันแหกตาเบื้องเวียดนามแหกตาเบื้องประเทศไทยไหมเขาก็มีสงครามคือกันเท่าอย่างเงือกไปเท่าอันพูดนาเงือกเงือกมีไผยดอกที่จะอยากได้ถ้าเกิดเขาเป็นคือซาตอื่นนะเขาลุกมือเลี้ยวฮู้บอกเขาลุกขึ้นมาไล่แล้วถ้าเบิ้งเกิดมาเขามัดความอดทนมาเขาก็สิลุกฮือขึ้นคือกันทะเล ทุกมื้อนี่เขาอยากได้ผู้นำที่ส่วนพัฒนาไปข้างหน้าเห็ดจังไดให้ปรระานมียู่มีกินมีเวียกเห็ดอยู่ในประเทศมีการทึกษาที่ดีบุเมินเอาที่เบ้าแล้รก็เบ้าเบ้าเบ้าออกไปแล้วก็เแล้วนะผยเฮียนบุเฮียนเลี้วเต้บ้านมีคนเข้าองเฮียนผิดบาาเนี่ยคล้องให้คนมาเข้าองเฮียนมังคับใส้กดแบบเออถ้า so ลูกหลานเขาบ่จบมเจ็ออกพาสปอร์ตให้ผดักพนนะ ควยเท่านั้นแหละที่คิดได้แบบนั้นน่ะติเตือนตัวเองหันก้อนติเตือนลูกหลานตัวเองหันก้อนก็อนจะมาติเตือนกูนี่สภาพจะเอาเงือกไปหอดใส่จ้าพูดนำเงือกเงือกบบมีปัญญาที่พัฒนาประเทศนะนะให้ประเทศจะเดินก้าวหน้าจนเอาอันซาดื่นฮันไทยซาดื่นเขามาพัฒนาให้ฮะนะสุดท้ายแลแย้วแผ่นดินเรามันจะตกเป็นของคนอื่น ลูกหลานเจ้าที่เป็นคนลาวแท้ๆจะบบมีเพ่นดินจู่และถึงเจ้าตุยไปลูกหลานจาได้เป็นผลเมืองที่สามยู่ในประเทศมึงเซาเงือก้อนทุกมือเนี่ยนะทุกประเทศเขายากให้คนที่เป็นเจ้าของประเทศนะได้ศิ์ก้อนเสมอนะคนที่ถือสันสาตัวเองงั้นจะได้สิ์ก้อนเสมอได้นี่เป็นยังนะคนถือสันสาตัวเองแทแท่ยู่ในประเทศตัวเองแท่ๆนะต้องได้เสียค่าผักเซา บ่อ,อย่างออกไปมึงบูหายโตกะติดคุกไซห้ละ่ะผู้นำที่ดีผู้นำที่ดีควรจะหับฟังปัะชาชนและกับพ้อที่จะแก้ไขมึงบูเม่นเอาเต็มะไปจับมันเพื่อดาใส่ให้ไปสีเต้งเติมหู้ประเทก